ครูบาช่วยซานต้าด้วยซานต้าโดนจับไป
โอ้เราต้องไปหาซานต้ากัน
แม่ครับเราจะไปดูซานต้ากันจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราจะไปดูซานตาคลอสกัน
แล้วซานต้าหายไปจริงๆไหมครับ
ไม่รู้สิ ตอนนี้เขากำลังหาภารกิจที่จะต้องหาซานต้าให้เจอ เราต้องไปลุ้นกันในหนัง Red One แล้วล่ะ โอ้เอื้อไปกับแม่ไหม
ไปครับ
เราต้องไปดูในหนังโรงหนัง IMAX นะคะ เพราะว่าแสงสีเสียงคือดีมากจริงๆ มีใครอยากไปดูหนังยกมือขึ้น
ภาพยนตร์เรื่อง Red One นำแสดงโดยดเวย์น จอห์นสัน ผลงานแนวแอคชั่นคอมเมดี้ที่ไม่ควรพลาด ภาพยนตร์ที่ถ่ายทอดมุมมองแปลกใหม่ แหวกแนวของเทศกาลคริสต์มาสแห่งช่วงวันหยุดที่สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ชมหลากหลายวัยจากทั่วโลก นักแสดงชื่อดังอย่างคริส อีวานผจญภัยที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงและความตื่นเต้น หลังจากนี้เรามาลุ้นกันนะคะว่าซานตาคลอสที่รหัสชื่อ Red One ที่ถูกลักพาตัวจากหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยของขั้วโลกเหนือ เดินทางรอบโลกด้วยภารกิจต่อสู้เพื่อปกป้องเทศกาลคริสต์มาสได้หรือไม่ เด็กๆ จะได้เจอกับซานตาคลอสที่แสนจะใจดีได้หรือเปล่า เรามาลุ้นกันใน Red One ค่ะ และตอนนี้นะคะทุกคนสามารถจองตั๋วภาพยนตร์ล่วงหน้าได้ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทุกสาขา หากดูระบบ IMAX จะลดอีก 15%เลยนะ มาจองตั๋วล่วงหน้าแล้วมาลุ้นไปกับคริสต์มาสนี้กันค่ะ
แล้วเจอกันในโรงภาพยนตร์นะ